ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา การที่เราไปทำบุญเอง กับฝากคนอื่นไปทำให้ มีความแตกต่างกันระหว่างผลบุญที่ได้รับหรือเปล่าเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบกลับมา ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้นทำความดี ไม่ว่าจะไปทำความดีเอง หรือจะฝากบุคคลผู้อื่นไปทำนั้น หากว่าเรา ทำด้วยจิตที่ตั้งมั่น ทำด้วยจิตที่ศรัทธา พร้อมทำด้วย จิตกายและใจ ไม่ได้สร้างการเบียดเบียน ต่อผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ได้ทำเพราะหวัง เพื่อให้ได้คำชม หรือหวัง ให้เรานั้น ได้มีหน้ามีตา ว่าเรานี้ ได้สร้างบุญเท่านั้นเท่านี้ จุดมุ่งหมายของเราบริสุทธิ์ คือตั้งใจถวายทานนี้ ทำบุญครั้งนี้ เพื่อให้ก่อเกิด ความสุข ความเจริญ แก่จิตใจของเราเท่านั้น ทำไป ด้วยความบริสุทธิ์นั้น ไม่ว่าเราจะฝากบุคคลผู้อื่นไปทำ บุญนั้นก็จะสำเร็จ บุญนั้นก็จะได้ที่ตัวของเรา สำเร็จแล้วตั้งแต่ที่เราตั้งใจ ได้ยกน้อมถวาย ต่อพระพุทธศาสนา ความดีนั้นได้สำเร็จสมบูรณ์แล้วลูกเอ๋ย และเรา ก็ได้สละละ ออกจากตัวของเรา ฝากบุคคลผู้อื่นไป ก็ถือว่าบุญนั้นสำเร็จแล้ว การที่เรา ไปทำบุญเองที่วัด หรือไปถวายเอง กับพระภิกษุสงฆ์ ก็ได้อานิสงส์บุญ เหมือนกัน หากว่าเรา ได้ตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจ อย่างเต็มกำลังศรัทธา ได้มีจิตตั้งมั่นที่ดี บริสุทธิ์ ไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นที่หวังจะได้คำชม หรือได้ หน้าได้ตา ได้เกียรติในสิ่งที่ทำเราทำไปเพื่อให้ก่อเกิดความสุขความเจริญในจิตใจเราแล้วนั้น เราก็ได้บุญ ได้สิ่งที่ดีกลับมาเต็มกำลังอยู่แล้ว ลูกเอ๋ย การที่ฝากบุคคลไป กับการที่ไปทำเอง ได้บุญเสมอเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่ได้บุญ เท่ากัน หรือว่ามากน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับตอนที่เราทำจิตใจของเรายังลังเลสงสัยอะไรอยู่หรือเปล่า เรายังถวายไปทั้งที่เสียดายหรือเปล่า ถวายไปแล้วเพื่อให้คนอื่นชื่นชมเท่านั้นไม่ได้อยากถวายจริงๆหรือเปล่า สิ่งเหล่านั้นแหละลูก จะเป็นความลังเลสงสัย ที่จะทำให้เราทอนบุญของเราเอง ทำให้บุญของเรานั้น ควรที่จะได้รับ เต็มที่แต่กลับได้น้อยลง บุญที่เราทำไป แทนที่จะได้เต็มร้อย แต่ความลังเลสงสัยเจตนาความคิดของเรา กลับทอนบุญเหล่านั้นให้เหลืออยู่ห้าสิบบ้าง หกสิบบ้าง บางคนทำไป ก็เหลือบุญน้อย บางคนทำไปก็ได้บุญมาก ลูกเอ๋ย จะได้บุญมาก หรือได้บุญน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเรา ตั้งใจ ขึ้นอยู่กับว่าเรา น้อมบุญนั้น มากน้อยแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ไปทำเอง หรือฝากบุคคลผู้อื่นไปทำ ถ้าเกิดว่าจะแตกต่าง ก็แตกต่างที่เจตนาของเรา ที่ตัวของเรา ความคิดความลังเลสงสัยของเรานั่นแหละลูก มันจึงแตกต่าง พระยาธรรมเอ๋ย บางครั้งหากว่าเรา ไปยึดถือว่า เราจะต้องไปทำเอง เรา ต้องไปทำด้วยตนเองเท่านั้น จึงจะได้บุญ มากกว่า ถ้าเกิดว่าเรานี้ ยังมีกิจการงานมาก เรายังไม่ว่างไม่สะดวกไป เราจึงไม่ค่อยได้มีโอกาส ในการทำบุญเลย จึงทำให้เราขาดโอกาส ในส่วนนั้นไป การฝากผู้อื่นไปทำบุญนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะได้เปิดโอกาสให้กับเรา ได้ทำบุญ ได้มากขึ้น บ่อยขึ้น และที่สำคัญก็คือ เรายังได้ทำให้คนอีกคนหนึ่ง เขาเกิดบุญอีกต่างหาก คนที่เขารับอาสา เป็นสะพานบุญให้กับเรานั้น ดวงจิตดวงนั้น เขาก็ได้รับบุญจากการที่เป็นสะพานบุญให้กับเรา เท่ากับว่าเรานี้ ก็ได้มีโอกาสทำบุญบ่อยๆ และก็ได้ทำให้คนอีกคนหนึ่ง ดวงจิตอีกดวงหนึ่ง เขานั้นได้มีโอกาส ที่จะได้บุญ ในการน้อมนำบุญของเราไปสร้างให้สำเร็จ เขาก็ได้ เราก็ได้ ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ทำแล้วก็ไม่สูญเปล่าอะไร ทำแล้วก็ได้บุญเหมือนเหมือนกัน ทำแล้วก็ได้ช่วยผู้อื่น จงทำไปเถิดลูก ขอให้จิตของลูกนั้นบริสุทธิ์ ทำด้วยความจริงใจ ทำด้วยใจจริงที่มั่นด้วยศรัทธาก็พอ บุญทุกอย่างจะสำเร็จตามที่ลูกนั้นตั้งใจไว้ แต่หากว่าเรานั้นมีโอกาส เราก็ควรจะไปทำเองด้วย เพราะบางที การที่เราเข้าไปถึงในวัดวาอาราม ไปทำบุญเอง ไปเจอในสถานที่สงบ สถานที่ที่มีบุญ ก็อาจทำให้จิตใจของเราสงบ ได้รับพลังบุญ พลังความเย็น ทำให้ใจของเรานั้นชุ่มเย็นลง เมื่อเราเข้าไปถึงในวัดแล้ว ก็ได้ไปจุดธูปจุดเทียน น้อมจิตน้อมใจ ถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ได้ตัดความวุ่นวายจากกิจการงาน จากหน้าที่ภาระอื่นๆ ตัดวางแล้ว และเข้ามาในวัด จิตเราก็จะน้อมนำบุญได้อีกแบบหนึ่ง บางคนมาแล้วก็ได้ฟังธรรม จากพระภิกษุสงฆ์บ้าง บางคนมาแล้วก็ได้สวดมนต์ ได้มาฟังสมาธิ ได้มาฟังการให้พร ด้วยตัวเอง ก็จะทำให้จิตใจชุ่มฉ่ำ ทำให้เกิดความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งในจิตใจของเรา ถ้าเกิดว่าเรามีเวลา เราก็มาเองก็ได้ เราสามารถทำได้ทั้งสองรูปแบบ อาจจะเป็นการฝากทำก็ดี การไปทำเองก็ดี ดีทั้งนั้นลูกเอ๋ย แล้วได้บุญเสมอเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยนั้นๆว่าสมควร แก่การที่จะสร้างบุญในแบบไหน สร้างบุญอย่างไรดี แล้วเราก็ทำไป สร้างไปเถิด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็จะปรากฏสำเร็จไปในทางที่ดีตามความตั้งใจตามความปรารถนาของเรา การทำดีนั้นทำได้ทุกที่ทุกแห่งหน ทำได้ทุกรูปแบบลูกเอ๋ย อย่ารอโอกาส ว่าต้องรอวันนั้นวันนี้ อย่ารอเวลา ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วค่อยทำ เมื่อลูกนั้นมีโอกาส ก็จงทำเถิด เพราะกาลเวลาของเราแต่ละคน อาจมีไม่มากนัก เราไม่รู้ว่าเวลาของเรานั้น จะหมดลงเมื่อไหร่ ยิ่งเราขวนขวาย ทำความดีได้มากเท่าไหร่ ชีวิตของเรา ก็จะได้สั่งสมความดี ได้มากเท่านั้น หากว่าเรามีโอกาส จึงควรที่จะทำไป ทำที่ใจเราให้เป็นบุญ สิ่งที่เราทำในที่ไหนๆ ก็ล้วนแล้วแต่ จะเกิดเป็นบุญ การทำใจให้เป็นบุญนั้น ก็คือทำจิตของเรา ให้บริสุทธิ์ การทำจิตของเราให้บริสุทธิ์ ก็คือปล่อย สิ่งที่คิดไม่ดี สิ่งฟุ้งซ่านไม่ดี ความลังเลสงสัยไม่ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นตัดทิ้งไป แล้วน้อมจิตน้อมใจแต่สิ่งที่ดี ด้วยพลัง แห่ง จิตที่ศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ในธรรมคำสั่งสอน ศรัทธาในบุญที่เราทำ ในสิ่งที่เราทำนั้น จิตก็จะก่อเกิดความบริสุทธิ์ และพบกับบุญคือความสุข ที่มีอยู่ในจิตใจของเราลูกเอ๋ย จงทำ และสั่งสมบุญ ไปเรื่อยๆ ตามโอกาสที่มี จะได้บุญมากหรือน้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลภายนอก บุคคลผู้อื่น สิ่งภายนอกเลย ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ขึ้นอยู่กับใจของเรา ความคิด ความตั้งมั่นของเราต่างหาก จงเอาตนเป็นที่ตั้งเถิดลูกเอ๋ย อย่าเอาสิ่งอื่น บุคคลผู้อื่นเป็นที่ตั้งเลย แล้วบุญนั้น ก็จะไม่เกิดความลังเลสงสัย บุญนั้นก็จะบังเกิดในจิตของลูกได้ อย่างแท้จริง จงปลูก ดอกไม้ในใจตน ให้เบิกบานอยู่เสมอ ทำจิตของตนนั้น ให้เบิกบานอยู่ตลอดเวลา ด้วยความตั้งใจ ตั้งมั่น ให้จิตนั้นพบความสุข ตลอดไปเถิด ลูกนั้นก็จะได้บุญ ทุกครั้ง ทุกอย่าง ที่ทำด้วยความดี จะเสมอเหมือนกัน กับการที่ลูกไปทำเอง เพราะนั่นก็คือการที่ลูกทำเองเหมือนกัน ทำในจิตในใจ ก็เลยคือการทำด้วยตนเองเหมือนกัน ไม่แตกต่างอะไรกันลูกเอ๋ย
สาธุ